นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ผมจะ เอาเปลือกไข่นะครับ นะครับเปลือกไข่ อันนี้จากที่เรือนในครัวเรือนนะครับ ผมก็จะไป เอามาแช่น้ำอย่างนี้นะครับ เนี่ยแช่น้ำ เสร็จแล้วครับ ผมก็จะแกะ เอาพวกในเยื่ออย่างนี้ครับ ในเยื่ออย่างเงี้ยครับขาวๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมจะให้ไก่กินครับ โยนไปให้ไก่กินครับ เดี๋ยวผมจะเอาชุดเนี้ยไปตากแดดครับ นะครับ แกะเอาเยื่ออย่างนี้ออกครับเวลาตำออกมาหรือว่าเวลาบดมันจะได้ดูแบบสวยๆนะครับ ไม่ต้องมีขาวๆติดนะครับ ผมขัด เอาไว้ครับ นี่แล้วผมจะเอาไปตากแดดต่อไปครับ ชุดนี้ ทำเป็นชุดนะครับ แช่ไว้ 2-3 วันครับ แล้วก็ แช่ให้แบบว่าอะไรที่แบบเจือปนอยู่ในเปลือกไข่หรือว่าสารตกค้างนะครับออก เนี่ยครับ ผมก็จะไปแช่น้ำไว้แล้วก็ไป ตากแดด ตากแดดเสร็จก็เอาไปบดแล้วก็ไปทำใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ไม่ก็ผสม ให้ในอาหารให้ไก่กินครับ เปลือกไข่มีแคลเซียมครับ มีแคลเซียมครับ ช่วย ให้ ทั้งพืชและสัตว์แข็งแรงนะครับ นะครับประโยชน์เปลือกไข่มีมากมายนะครับ เป็นสิ่งที่เราไม่ควรทิ้งนะครับ วางไว้ชุด วางเป็นระเบียบครับ เนี่ยผมวางไว้ ตากก็บางทีก็ตาก2 วัน 1 วันครับ โดยประมาณไม่เกินนี้ครับ ผมก็จะมาบด เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ สั้นๆนะครับ ขอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ